โอ้โหวัยบ้าคว้าฝันนะคะทุกคนคือบอกเลยว่าเข้าไปดูเนี่ย ทุกคนจะแบบได้เห็นความสัมพันธ์ของพวกเราที่แบบ ลึกซึ้ง แตกหัก ขัดแย้ง และแน่นแฟ้นเฮ้ย
เราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยขายซีรีส์ ในเวลา 29 วินาที
ขายซีรีส์
เลยเหรอ
หนึ่งสองสามไป
โอเคครับ ก็สำหรับเรื่องวัยบ้าท้าฝันนะครับทุกคนก็จะได้มาเจอกับตัวละครทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครทุกคนแบบที่มีปมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวสังคมต่างๆครับก็รับรองว่าทุกคนจะได้เจอกับบทที่มัน intense มากๆครับก็สำหรับตัวพวกเราเองที่เป็นนักแสดงก็คือมาอ่านบทก็คือยังตกใจเหมือนกันครับใช่ว่าแบบเฮ้ยมันไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามกันนะครับผมทุกคนทำเต็มที่มากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานของพวกเราครับผม29ยังครับ
29 แล้ว พูดเร็วมาก เป็นแรปเปอร์
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
แต่ก็จะบอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆ พวกเรานักแสดงทุกคนนะคะ ตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแสดงครบรสมากๆค่ะ เห็นเราน่ารักสดใสแบบนี้นะคะ เรื่องเนี่ยมีเยอะมากๆ มีปมทุกคนมีปมหมดเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมก็ยังไงปีหน้าก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง Mono 29 นะครับ หรือ Mono Max นะครับผมก็เดี๋ยวจะมามอบความสุขให้ทุกๆคนในปีหน้าเลยครับ
เรียกได้ว่าต้องรอดูเลยนะครับ วัยบ้าคว้าฝันครับผมฝากไว้ด้วยฮะ ตรงนี้
บ๊ายบาย
ซีรีส์วัยบ้าคว้าฝันนะครับก็อยากให้ทุกคนมาชมเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเกี่ยวกับการเต้นการร้องของเด็กในโรงเรียน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นมันมีแบบว่า
เรื่องราวอีกมากมาย
มากมายที่แบบว่าลึกลงไปอีก แต่ละคนแต่ละคนมีเรื่องที่ dark ของเขาอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วก็เรื่องราวของทุกคนเนี่ยสุดโต่งมากๆนะครับ จะสุดโต่งไปทางไหนบ้างเนี่ยต้องรอติดตามใน Mono 29 นะครับ พูดไปแล้วไง
ซับแหละซับ
ซับซับ เรื่องราวอีกมากมาย
มากมายแต่ละคนแต่ละ
โอ้โหวัยบ้าคว้าฝันนะคะทุกคนคือบอกเลยว่าเข้าไปดูเนี่ย ทุกคนจะแบบได้เห็นความสัมพันธ์ของพวกเราที่แบบ ลึกซึ้ง แตกหัก ขัดแย้ง และแน่นแฟ้นเฮ้ย
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยนะ มีครบทุกอย่างเลย อยากได้แนวไหนมีหมดเลย
เหมาะกับคนที่แบบว่ามีความฝัน ก็ต้องดูเรื่องนี้เลยค่ะ แบบอยากจะทำฝันให้เป็นจริง
ถูกต้อง บอกเลยว่าเจ้มจน
ที่สุดค่ะ
เอ้ยโอเค ฝากติดตามพวกเรา 3 คนใน MonoOriginal ด้วยนะคะ